ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้กับเกม Seven Knights Re:Birth นะคะ เล่น 7K ในเช่นเคยนะ ในที่สุดนะคะ วันนี้ก็มาถึงทุกคน วันที่เรานะคะจะสามารถเข้าห้องทดลองของเมลคีได้ทุกคนคือจริงๆมันเข้าได้แล้วแหละ แต่ว่าเข้ามาแล้วไม่มีตัวนะคะก็เลยพยายามแบบว่าเปิดกาชาแล้วก็เก็บแบบนานมาก คือไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่คือแบบของเจมันตัวสีทองออกบางทีมันก็ออกไปเป็นแบบตัวจำเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีก็คือเราสามารถอัพตัวจำเป็นเนี่ยให้มัน6ดาวได้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีบางแบบน้อยมากๆเลยนะที่จะสามารถออกมาแล้วก็เป็นตัวที่แบบเจไม่ใช้จริงๆ แล้วก็เราสามารถเอามาผสมสล็อตได้ซึ่งเจอยากผสมมาตลอดเลยทุกคนนั่งดูคลิปแบบของหลายๆช่องที่เขาผสมกันแล้วคือแบบมันน่าตื่นเต้นเนี่ยมันเป็นในส่วนของการพนัน <laughs> เมลคี 888 นั่นเองนะทุกคนซึ่งก็จะเป็นการผสมเนาะผสมตัวละครเนี่ยเพื่อที่จะลุ้นตัว O7K นั่นเองนะวันนี้ตัวที่เราอยากได้นะคะเราปักหัวเป็นในส่วนของน้องพลายก่อนละกันเนาะ พลายก็ดีจูริก็ดีนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปรีบผสมกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปนะคะไงฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะจ๊ะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆมีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แพ็ค มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ s p l a t o r เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสมต้องที่ Richman Shop มาทุกคนแล้วก็นี่คือตัวละครนะคะ1เซตนะคะ 5 ตัวที่จะเตรียมไว้ก็คือมีดาวแท้เนี่ย2ตัวนั่นเองเนาะก็คือ S แจกฟรีนะคะลาเชลวันนี้ได้มาเกินนะลุกนะคะไม่ใช่อยู่แล้วอารากอนไม่ใช่อยู่แล้วลีน่า C6 แล้วนะคะก็เลย ได้เวลานะคะเอามาอร่อยกันในเมลคีดีกว่า ซึ่งการผสมนะคะจริงๆก็จะมีผสมตั้งแต่ในส่วนของระดับที่1นะคะจนถึงระดับที่11 21 เลยนั่นเองนะซึ่งการที่เราจะได้ระดับสูงๆเนี่ยก็คือต้องใช้ตัวละครที่มีติดดาวนะคะหรือว่าตัวดาวแท้แบบตัวพวกตัวเพชรพวกเนี้ยมาใส่นะคะเพื่อที่เราจะสามารถแบบมีโอกาสนะคะได้รับตัวอัศวิน6ดาวเนาะหรือว่าตัวเซเว่นเนี่ยมากขึ้นอย่างเช่นระดับที่21เนี่ยจะเห็นว่าโอกาสออกเนี่ยมันคือ 0.6667 เลยนะแต่ถ้าแบบระดับแบบต่ำลงอะไรเงี้ยโอกาสออกมันก็จะต่ำลงด้วยเช่นกันนั่นเองซึ่งเท่าที่ดูคนอื่นๆมานะคะเขาก็จะผสมแบบระดับประมาณ14แล้วคือไม่ให้ต่ำกว่า14ก็คือใช้ตัวสีทองนั่นแหละพื้นส้มเนาะผสมนะอ่ะก็ตัวละครนะคะที่สามารถออกเนี่ยก็มีพายเนาะมีโรซี่มีจูลี่เนาะมีคายด้วยนะคะแล้วก็มีอากิล่าอะไรพวกนี้คังงูระเนาะแต่ว่าแน่นอนนะเราผสมขนาดนี้เราก็ต้องอยากได้ O7K อยู่แล้วใช่ปะอ่ะ S ได้เวลาลาจากหลังจากที่อยู่ใน ID มาเป็นเวลาเนิ่นนานกว่าเดือนกว่าๆเนาะ มาเรามีอยู่33ล้านไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะดวงดีหรือดวงซวยนะทุกคนอ่ะกดไปก่อน300,000นะฮะ โอเค ไม่มีทายอีกครั้งนะฮะกดไปอีก ไม่มี <laughs> กดไปอีกเอ้ยโอ้โหไม่มี เฮ้ยเราเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่ะทุกคนเราเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่ะที่เขาหมดกันเป็นแบบ10 ล้านนี่มันเพราะแบบนี้เองสินะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ยพอมาเปิดเองก็เลยรู้เลยว่า อ๋อ <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบนี้สินะคือ กว่าจะฟาร์มมาได้นะคะ30ล้านเนี่ยโอ้โหเศร้า ทำของก็หมดไปเป็นแบบ10ล้านแล้วทุกคน อะไรเนี่ยอัศวินอ๋อมีจูดี้ไม่เห็นเมื่อกี้ แต่คือเราอยากได้พายไง จูลี่จริงๆเจก็ C1 พายเจก็ C1 แต่คือแบบในใจเราอยากได้พายมากกว่าแต่คือจูลี่ก็ ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่ล้านอะไปกันต่อไปกันก่อน จะมีโอกาสอีกไหมนะ ถ้าหากเราปล่อยมือเธอหนึ่งครั้ง <laughs> เธอจะยังกลับมาไหม28ล้านแล้วทุกคนจาก30กว่า โอ้ยากอยู่นะ ทำเป็นเล่นนะตอนดูคลิปคนอื่นรู้สึกแบบมัน ก็ชิวๆป่ะวะแต่พอเป็นทองตัวเองนะฮะรู้สึก <laughs> เศร้า มันแบบผ่านเงินแบบสุดๆอ่ะ เฮ้ย ถามจริง ถามจริงเลยนะ เราปล่อยมือเธอหนึ่งครั้งเธอก็ยังกลับมาอีกเหรอจูลี่ แต่คือน้องพายจะไม่ออกเลยเหรอแป๊บขอเช็ค มันต้องมีสิวะ เราได้ระดับ18นะทุกคนคือเราใส่ตัวดาวแท้เนี่ยไป2ตัวเท่ากับว่าเราอยู่คะแนนที่811ถึงประมาณ850เนาะระดับ18คือ มันโอกาสเท่ากันนะจูลี่กับพายอ่ะแต่ว่า ทำไมมัน25ล้านไปกันต่อไหม คือ <laughs> จริงๆอ่ะในสล็อตเนี้ยมีตัวที่เจมไม่อยากได้อยู่2ตัวนะคะก็คือแทโอเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของสไปซ์นั่นเองนะ ขออีกหนึ่งละกัน ขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งพาย คือเราแบบปักจั่วหัวว่าอยากได้พายแล้วคือเขาก็ไม่ออกเลยอย่างนี้หรอ สรุปพายมีพายจริงแต่ที่เหลือเป็นเมลคีนี่ก็ฮาอยู่นะ โอ้23ล้าน เราน่าจะหยุดที่ประมาณ10ล้านแหละเจว่าทุกคนอันนี้อัดหรือยังอัดแล้ว ตำแหน่งนี้เขาขยันออกนะเกี่ยวปะเกี่ยวกับตำแหน่งตรงนี้ปะ9จุดอ๋อก็ไม่ใช่นะ ไม่น่าเกี่ยว จะ20 ล้านแล้วทุกคน จะหมดไป total 10 ล้านแล้ว10 ล้านกว่าๆแล้ว10 ล้านกว่าๆแล้วทุกคน อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ มันเป็นยังไงนะ เฮ้ยทำจริง มันแบบ อาการมันไม่ค่อยดีเลยหมอ อาการมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ18 ล้าน เฮ้ยถามจริง โอ้โห มันยากกว่าที่คิดเยอะทุกคน คือตอนดูคนอื่นอะรู้สึกแบบ ไม่เครียดขนาดเนี้ย แต่พอเป็นเงินตัวเองอะ หมดไปแล้ว15 ล้านทุกคน โอ้ my god โอ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย แบบนี้ไม่เอานะ <laughs> ทำจริง <laughs> มันเจ็บใจ <laughs> คือมันเจ็บใจตรงไหนรู้ป่ะทุกคน มันเจ็บใจที่มันเป็นโรซี่ เป็นตัวละครที่เราบอกว่าเราไม่อยากได้อะ แล้วเจ็บใจที่สองคือเราเอา S มาแลก S หรอ แล้วเป็นยอนฮีประเด็น โอ้ยอนฮีเมลคี14 ล้านหรอ เจว่าไหว 14 ล้านเจว่า มันน่าจะยังไหวอยู่ อ๋อ คือสล็อตอะเปอร์เซ็นต์การออกใช่ป่ะ ถ้ามันมาออกตรงนี้คือ ส่วนมาก O7K น่าจะมาออกจุดนี้ใช่ปะเพราะว่ามันเป็น 9.66 คือโอกาสน้อยที่สุดในบรรดา 5 ตัวใช่ไหม ไม่เกี่ยวว่าเราใส่ตัวอะไรเข้าไป แต่ว่าตัวที่มีโอกาสได้คือ O7K น่าจะอยู่แถวๆนี้ตลอด แต่ถ้ามันไปอยู่สล็อตอื่นแสดงว่าเราโชคดีมากๆใช่ปะ เราอยากโชคดีมากๆ <laughs> เราขอโชคดีมากๆได้ปะ เราขอเป็นคนนั้นได้ปะ14 ล้านสุดท้าย 12 ล้านสุดท้ายด้วย 12 ล้านสุด <sighs> ทำจริงนะ อาจจะต้องเป็นน้องจูลี่ว่ะ แต่คือแบบสล็อตแอบไม่ค่อยชอบอะคาม่าอย่างเงี้ยเจไม่ใช้อยู่แล้วไง อากิล่าอย่างเงี้ยโอเค โคเจน่าจะ C6 แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนตัวนี้ก็คือ แต่คือ10 ล้านไงทุกคนมันน่ากลัวตรง10 ล้านนี่แหละ โอ้ยกดดัน <laughs> เพิ่งรู้ว่าการเล่นการพนันมันกดดันขนาดนี้นะทุกคน อยากไปต่อแต่คือกลัวมันเหลือ10 ล้าน ไปจูลิเราเชื่อเธอว่ะ ถ้าเธอออกมาหาเรา3 รอบขนาดเนี้ย ถ้าเธอออกมาหาเรา3 รอบขนาดเนี้ย มันแปลว่ามันต้องมีเหตุผลอยู่บ้างแหละ ใช่ปะ ใช่ปะ มันต้องเป็นออร่าแดงๆด้วยใช่ไหม โห3ปะเฮ้ย สีแดงแสดงว่าได้ปะ
ระบบระเบียบของมิติแล้วก็
มันต้องกี่สีมัน3สีไม่ถูกวะมันต้อง มีดำส้มแดงแล้วก็อะไรอีกม่วงปะ เออเพราะว่ามันดาวม่วงก็คือดำดำก็แทนตัวธรรมดา ส้มก็คือตัวดาวไม่แท้แดงคือดาวแท้ม่วงคือ O7K งี้ปะ โอ้โหแล้วออกตัวไหนไม่ออก ออกไอตัวนี้โอ้ย แล้วคือที่ผ่านมาคือแกหลอกกันเหรอ ที่ผ่านมาคือหลอกกันเหรอ พระเจ้า ไม่เป็นไร โอเคยอนฮียังได้อยู่ทุกคน <laughs> ยอนฮียังไม่6ดาวโอเค น่าจะต้องใช้เวลาอีก <laughs> เดือนนึงอะกว่าเจจะเก็บครบอะ ใช้เวลาอีกเดือนนึงได้อะกว่าเจจะได้มาเล่นสล็อตอีกโอ้โหลาก่อนสล็อต888สล็อต888เมลคีไม่ใจดีกับเรากับยายจูลี่ขี้หลอกเนี่ย ทำมาเป็นเหมือนจูลี่แบบโอ้โหออก3ครั้งติดเนี่ยเฮ้ยน้องพายมันเป็นยังไงวะอ้าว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 น้องพายปะไม่ใช่ โอเคเราน่าจะได้ตัวไปใส่สล็อตเพิ่ม เหยี่ยวตัวหนึ่งใครวะเหยี่ยวเหรอ อ๋อ ทากะ ไม่ได้ดิทากะเราจะไปตีบอล อ๋อแต่ตอนนี้ก็มีไอ้นี่แล้วไง ตอนนี้ก็คือมีไอ้ ลูกรักคนใหม่แล้วอะไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยไม่สมหวังแต่ว่าครั้งหน้าพบกันใหม่กับ Just Jay X เมลคี 88 แน่นอนนะฮะเราจะไม่เลิกลาจนกว่าเราจะได้ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะใครแบบผสมได้ยังไงมาพิมพ์อวดกันได้นะทุกคนเจไม่ต่อยหรอก อ่ะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันแล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นเจอไอ